สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปกันหลังเกมในเกมที่ทีมชาติไทยเราพบกับทีมชาติโอมานนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเกมนี้บอกอะไรเราได้หลายๆอย่างมากๆนะครับ เพราะรูปเกมเอาจริงๆคือเราไม่ได้เป็นรองนะ คือเราสู้กับโอมานได้ทุกเกมเลยครับ ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็สู้ได้ ในปี สองพันสิบเก้า เราก็สู้ได้ เพียงแต่ว่าความเด็ดขาดเราแพ้เขาแค่นั้น แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราสู้ได้ครับ โดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยเหมือนทีมระดับเดียวกันเลย ซึ่งครึ่งแรกยังไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำนะครับ โอมานก็เจอปัญหาเหมือนผู้เล่นตัวหลักของเขาในสำหรับเรานะในช่วงครึ่งแรก เพราะว่าอิชิเองก็น่าจะมารูปแบบนี้นะครับ คือมาแบบว่าไม่ได้บุกมาก แต่ว่าไม่ได้รับมาก คือกลางๆ มีโอกาสก็เล่น มีโอกาสก็โต้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เกมฝั่งริมเส้นเราไม่ได้ขึ้นโจมตีมากมายครับ คือเล่นเกมรับ แล้วปิดพื้นที่ริมเส้นใส่โอมานเนี่ยอยู่หมัดเลยครับเกมริมเส้นของโอมานไม่อันตรายเลยครับ เลี้ยงไม่ผ่านเรา บางจังหวะหัวเสียด้วยซ้ำนะครับ อย่างจังหวะที่นิโคลัสจิ้มบอลได้ หัวเสียหนึ่งกับต้องทุ่มบอลเลยครับ สำหรับหมายเลข ยี่สิบ ของเขาอย่างอันยายาอีครับ คือบางจังหวะเลี้ยงไม่ผ่านแล้วก็ฉุนเลยครับ ทุ่มบอลเกือบโดนใบเหลืองเนี่ย ซึ่งหลายจังหวะนะที่ธีรทรโดนตาม หนึ่ง สอง สาม คน หรือไม่ก็บดินทร์ที่ได้บอลปั๊บฝั่งโอมานเนี่ยตาม สองสาม คนเลยครับ เข้าคนซ้อนคนทำให้เกมริมเส้นของเราเป็นไปได้ยากในการเล่นเกมรุก ซึ่งเขาเตรียมมาจุดนี้จริงๆครับสำหรับโค้ชของโอมาน ปิดเกมริมเส้นเราหมดเลยครับ แต่ว่าอิชิก็ไม่ยอมเหมือนกัน ปิดเกมริมเส้นเขาเหมือนกัน ขึ้นเกมไม่ได้เหมือนกันครับ ซึ่งเหมือนเขาตามประกบผู้เล่นในรุกของเราทุกคนนะ โดยเฉพาะศุภชัยก็โดนรุมตลอดเหมือนกันครับ สิบห้า นาทีแรกโอกาสจะได้ประตูเนี่ยเป็นของเราก่อนจากเอเดียนโรโรจังหวะที่ธีรทรเปิดเข้ามาแบบย้อยๆสวยๆครับ แล้วเอเลียนดอลเลาะเนี่ยขึ้นโขกคนเดียวนะ จังหวะนั้นน่าเสียดายมากครับ แต่ว่าติดผู้รักษาประตู คือเรามองจะจอแล้วครับ ผู้รักษาประตูเขาดันรับได้ น่าเสียดายมากๆ จังหวะนั้นนะครับ เกมในครึ่งแรกไทยเราก็ไม่ได้เป็นรองเลย และดูเหมือนเหลื่อมๆดีกว่าด้วยซ้ำ คือในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยโอมานจับเพลสแดนบนครับ แต่ว่าเราก็เอาตัวรอดได้ตลอด แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆนั้นก็คือจังหวะสวนกลับมากกว่าเพราะว่าเขาเลือกเล่นน้อยจังหวะครับ ทำให้บอลเนี่ยไปข้างหน้าเร็ว แต่ยังไม่เด็ดขาดพอนะ คือเกมรับไทยเราคล้ายกับเกมที่แล้ว ไม่ให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาถึงพื้นที่สุดท้ายหรือว่าพื้นที่ในกรอบ ทำให้หลายๆจังหวะโอมานเข้าไม่ถึงกรอบเขตโทษ ต้องยิงไกล แล้วก็ไม่อันตรายด้วยครับ คือปฏิวัติคำไหมก็มีจังหวะเซฟสวยๆอยู่หลายจังหวะ อย่างจังหวะเตะมุมเป็นจังหวะที่โอมานได้ลุ้นเขาก็กระทุ้งออกมานอกกรอบเขตโทษได้แบบสวยๆงดงามเลยครับสำหรับปฏิวัติคำไหม โดยจากที่แอดมองเนี่ยรูปเกมไม่ต่างกันครับ แต่เหมือนความหวือหวาไทยดีกว่า ใน สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับเราเล่นไม่กลัวเลยเหมือนกับทีมมาตรฐานเดียวกันเลยส่วนในครึ่งหลังครับครึ่งหลังมีอะไรพูดถึงกันมากมายทั้งเรื่องราวของผู้ตัดสินแล้วก็เรื่องราวในเกมที่ฝั่งของโอมานเนี่ยเอามือกอดบอลไว้ก็ยังไม่ฟาวล์นะครับครึ่งหลังไม่รู้ว่าผู้ตัดสินไม่เห็นหรือเปล่าจังหวะนั้นแต่ว่าภาพช้ามันเห็นเต็มๆเลยครับคือกอดลูกบอลไว้เลยแล้วมันเป็นเกมจังหวะโต้กลับของเรานะครับจังหวะนั้นน่าเสียดายมากแล้วไม่ฟาวล์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสำหรับผู้ตัดสินอาหรับโดยที่ครึ่งหลังเนี่ยแน่นอนครับคือโอมานเป็นทีมที่ต้องการแต้มอยู่แล้วครับทำให้ไม่มีทางเลือกต้องเล่นเกมรุกอัดไทยเราเต็มสปีดซึ่งก็ดูเหมือนเขาพยายามทำให้เรากดดันนะพยายามเลี้ยงกินตัวแล้วก็เรียกฟาวล์พยายามเลี้ยงไปริมเส้นฝั่งซ้ายธีราทรบ้างฝั่งขวานิโคลัสบ้าง แล้วก็เรียกฟาวล์ครับคือเป็นเกมของเขาเลยในช่วงครึ่งหลังในช่วงต้นครึ่งหลังพยายามใช้เกมแบบนี้แล้วก็เรียกฟาวล์ได้ลูกตั้งเตะเพื่อที่จะกดดันไทยเราบางจังหวะเนี่ยก็มีแซะนิดแซะหน่อยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาเลือกที่จะโจมตีฝั่งของธีราทรครับขึ้นไป สองสาม คนเลยกับฝั่งธีราทรแล้วเจาะได้ด้วยนะครับโยนหลายจังหวะเนี่ยโยนทางฝั่งของธีราทรส่วนฝั่งนิโคลัสก็โยนได้บางจังหวะถ้านับจริงๆในครึ่งหลัง น่าจะประมาณสี่จังหวะส่วนธีราทรน่าจะประมาณหกจังหวะสำหรับการหลุดแล้วก็ ปล่อยให้ฝั่งของโอมานโยนบอลนะครับซึ่งเขาก็เปลี่ยนผู้เล่นลงมาเนี่ยมีทั้งความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวเรียกฟาวล์ได้ค่อนข้างบ่อยเลยครับพอได้ฟาวล์ปั๊บขอเรียกใบเหลืองตลอดธีราทรเนี่ยก็โดนใบเหลืองด้วยครับทำให้แมตช์หน้าอาจจะไม่ได้ลงครับในนัดเจอกับซาอุดิอาระเบียเพราะว่าเจอสองเหลืองไปแล้วซึ่งผู้เล่นของโอมานเนี่ยเล่นเหมือนรองานครับรองานที่จะให้ผู้ตัดสินเนี่ยแจกใบเหลืองหรือว่าใบแดงแอดดูแล้วก็ตังหงิดตังหงิดนะในครึ่งหลังคือให้ฟาวล์ง่ายครับแล้วก็ให้ฟาวล์ส่วนใหญ่เป็นฝั่งของไทยเราจังหวะเปลี่ยนตัวสำรองผู้ตัดสินที่สี่เนี่ยกลับเอาป้ายหมายเลขให้กับเจริญศักดิ์ถือครับถือซะงั้นเลยครับคือเจริญศักดิ์จะเปลี่ยนตัวมานะครับแต่ว่าผู้ตัดสิน ให้ถือป้ายซะงั้นเลยครับไม่รู้ว่าผู้ช่วยคิดอะไรอยู่ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับที่ตัวสำรองต้องมาถือป้ายเปลี่ยนตัวเองโดยเจริญศักดิ์เนี่ยลงมาแทนบดินทร์ผาลาครับอิชิตอนนั้นก็เริ่มเน้นความเร็วในการโต้กลับส่วนโอมานเริ่มเอาผู้เล่นคล่องตัวลงมามากขึ้นเพื่อกดแนวรับของเราริมเส้นซ้ายขวาโจมตีหมดทุกทางเลยครับทำทุกวิถีทางเปลี่ยนแนวรับออกเกือบทุกตำแหน่งครับแล้วก็ส่งแนวรุกลงมาสำหรับโอมานซึ่งผู้เล่นที่เด่นของเขาก็คืออันยายาอีผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดบอกไปว่าเขาโดดเด่นมากในเกมนี้เลี้ยงกินตัวไปทุกทางครับซ้ายขวามีส่วนกับเกมรุกของโอมานมากนะครับคือเกมรุกของโอมานต้องพึ่งเขาคนนี้ก็คืออันยายาอีต้องพึ่งจริงๆครับ ไปกับบอลได้ดีมากๆเราตามหนึ่งตามสองไม่ทัน ซึ่งเกมนี้ฝั่งของโอมานก็บอมซ้ายบอมขวาแต่ว่าต้องชื่นชมเกมรับของไทยเราด้วยครับที่ไม่ยอมตั้งรับแดนตัวเองหลายจังหวะเลยนะที่ฝั่งของโอมานได้บอลตั้งเตะจากผู้รักษาประตูแล้ว เกมรับของไทยเราดันขึ้นสูงครับ press ถึงแดนบนทำให้เขาเล่นยากไม่มีจังหวะที่บอมยาวๆมาหน้ากรอบประตูซึ่งอิชิน่าจะรู้อยู่แล้วละครับลูกบอมเราเสียเปรียบทางฝั่งของอาหรับอยู่แล้วเพราะว่าเขาตัวสูงแล้วก็ขึ้น take ได้ดีทำให้อิชิไม่พยายามให้โอมานเนี่ยเปิดบอลในแนวริมเส้นหรือว่าโยนบอลยาวพยายาม pressing แดนบนเร็วครับเพื่อให้เขาใช้เวลาคิดให้น้อยที่สุดแล้วก็เตะทิ้งเตะขว้างไปโดยเฉพาะในช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยโอมานก็เร่งเกม speed คูณสองคือแอดชื่นชมอย่างหนึ่งนะชื่นชมเกมนี้ของอิชิที่วางระบบของทีมได้ดีมากครับอย่างที่ว่าแหละก่อนเริ่มเกมอิชิก็ประกาศกร้าวมั่นใจเลยบอกว่าเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าเกมแรกเราเล่นดีแล้วก็ไม่กลัวทุกทีมถึงแม้ว่าโอมานจะ ranking สูงครับก็พยายามที่จะเล่นเกมโต้กลับเล่นเกมรุก ซึ่งรูปเกมโดยรวมอาจจะดูอึดอัดแต่ว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจของไทยเรามากทำให้ไทยเราจบเกมเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทำให้ไทยเราเนี่ยมีสี่คะแนนหลังจบสองนัดส่วนโอมานมีหนึ่งคะแนนหลังจบสองนัดไทยเรามีโอกาสเข้ารอบสูงมากๆครับถ้านัดต่อไปเสมอกับซาอุดิอาระเบียหรือว่าชนะหรือว่าแพ้ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับแต่ว่าที่แน่ๆแอดเริ่มชอบแท็กติกของอิชิไปแล้วแท็กติกยอดเยี่ยมจริงๆครับมีผ่อนสั้นผ่อนยาวเปลี่ยนตัวนี้ลงมาเพื่อแก้ไขจุดนี้ธีราทรเนี่ยลงมายืนตรงกลางเพราะว่าฝั่งซ้ายโดนฝั่งของโอมานโจมตีหนักเลยครับธีราทรเนี่ยก็ไม่อยู่ครับอิชิก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแล้วก็ทำได้ดีเอาอยู่ในช่วงท้ายเกมซึ่งถ้าจะให้แอดตัดสินผู้เล่นที่เล่นดีในเกมนี้นะครับแอดก็ยกให้ปฏิวัติคำไหมที่ออกบอลดีรับบอลดีอุ่นใจครับเมื่อบอลถึงมือเขาแล้วอุ่นใจมากๆและก็เอเลียนดอลเลาะที่เล่นเกมรับลูกกลางอากาศเอาอยู่ครับเอาอาหรับอยู่และอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือพีระดลฉ่ำรัศมีครับคล่องแคล่วมากครับตัวนี้ตรงกลางเนี่ยสามารถเอาชนะตรงกลางของอาหรับได้ตรงกลางโอมานได้แบบหมดจดเลยครับทำให้เขาก็เลือกเจมเล่นริมเส้นเลือกที่จะบลอมเมื่อเจาะตรงกลางของเราไม่ได้อันนี้ก็ต้องชื่นชมผู้เล่นจริงๆครับคือเล่นดีกันแบบนี้ก็น่าเชียร์น่าชมแมตช์ต่อไปเจอกับซาอุดิอาระเบียรอติดตามกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลดีกับไทยเรามากๆนะที่เสมอโอกาสเข้ารอบตอนนี้สูงมากๆยังไงก็รอตามรอเชียร์กันเลยครับทีมอาเซียนทีมแรกมั้งที่อาจจะเข้ารอบในทัวร์นาเมนต์ปีนี้สำหรับเอเชียนคัพยังไงก็รอติดตามผลงานทีมชาติไทยเราด้วยนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตและก็สรุปหลังเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับสรุปหลังเกมในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบาย